งานนี้เป็นงานสั่งวาดน้องหมาเต็มตัวนะคะ เป็นงานที่ปันใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะระบายกว่าจะวาดไปแต่ละส่วนเนี่ยก็คือใช้เวลานานมาก งานนี้เนี่ยปันก็พยายามเก็บ detail น้องหมาให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ พยายามสังเกตเอกลักษณ์แล้วก็สีต่างๆนะคะ แล้วก็เก็บ detail เส้นขนแบบนี้หลายชั้นมากๆเลยนะ มองในคลิปเนี่ยเหมือนปันวาดแต่ละส่วนแป๊บเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเร่งแล้วนะ คนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าแบบใช้เวลานานมากแค่ไหน ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันในไลฟ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่อยู่พูดคุยกันด้วยนะ งานนี้เนี่ยปันค่อนข้างพักมือบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบฝนเส้นขนเยอะมากแล้วก็หลายชั้นมากๆเลยนะ การฝนเส้นขนทีละเส้นแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเมื่อยมากๆเลยนะคะ แต่ปันก็พยายามเก็บให้ได้ทุกจุดเท่าที่ปันจะเก็บได้เลยนะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือลูกค้าสั่งให้ปันผลิตเป็นหมอนตุ๊กตาให้ด้วยนะคะ เอาไว้ผลิตเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยปันจะมาถ่ายลงให้ดูกันนะ งานนี้ก็คือปันต้องพยายามมีสติให้ได้มากที่สุดนะคะ เวลาที่ปันแบบสมาธิหลุดหรือว่าโฟกัสหลุดเนี่ยปันจะงงกับงานมากๆเลยนะ ถ้ามองเผินๆนะ detail น้องจะดูไม่เยอะเลย แต่ว่าถ้ามองไล่ไปทีละจุดทีละจุดอะ detail น้องค่อนข้างเยอะมากค่ะ ถึงแม้จะออกมาไม่เหมือนเป๊ะ100%แต่ว่าปันก็พยายามตั้งใจให้เหมือนมากๆที่สุดเลยนะ สุดท้ายนี้ปันก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รอปันมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ